สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาว่าเรื่องกันต่อที่ผมเกริ่นเอาไว้ในคลิปที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจ เพราะมีคนเขาถามผมเรื่องเศรษฐกิจ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ขายดีไหม ซบเซาไหมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า ดาวครับช่วงนี้ ดาวลงไปในยุครัฐบาลนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้ว คือเรื่องการเมืองเนี่ยมัน ผมอยากบอกว่ามันละเอียดอ่อน นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมี ความคิดแตกต่างกัน คนรักคนชอบไม่เหมือนกัน นะครับ มันก็เลยค่อนข้างละเอียดอ่อนกับเรื่องพวกนี้ นะครับ แม้กระทั่งผมกับลูกอะไร นะครับ ในครอบครัวก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรความเห็นที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้ในแง่ของความคิดของผมเท่านั้นที่ ผ่านมาห้าสิบปี นะครับ ว่าว่ามัน ผมรู้สึกอย่างไร นะครับ ใครจะว่าผม สลิมจะว่าผมเสื้อเหลือง อะไรก็แล้วแต่หรือเสื้อแดงหรืออะไร ผมไม่มีสีเสื้อครับ นะครับ ผม นะครับ ตอนที่ผม ก็อย่างที่ผมบอกว่า ผมดูเป็นนโยบายครับดูเป็นเรื่องๆไป เรื่องที่ผมไม่เห็นด้วย ผมก็ไม่เห็นด้วยครับ นะครับ มันก็เป็นจุดยืนที่ผม สามารถจะใช้สิทธิ์ของตัวเอง นะครับ ในการเห็นด้วยกับเรื่องหนึ่งไม่เห็นด้วยกับเรื่องหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้ผมถือว่า เป็น สิทธิส่วนบุคคล นะครับ แต่ในเมื่อมีคอมเมนต์มาถามผมว่า เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้าง ธุรกิจเป็นยังไงบ้าง ผมก็บอกว่าดาวครับมันดาวแน่นอนครับ ในยุคเศรษฐกิจยุคยุคนี้นะครับ ยุคนายกคนนี้มันดาวลง อาจจะเป็นเพราะว่า ข้อเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นจากยุคเดิม นะครับ นะครับ เวลาที่ใช้ปีกว่าเนี่ย มันทำให้เห็น เห็นข้อแตกต่างได้เยอะ นะครับ เออเพราะฉะนั้นเราผมวันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดว่าสิ่งที่ผมบอกในคลิปที่แล้วคือผมสนใจเรื่องอะไร ผมสนใจเรื่องหนึ่งกับปัจจัยพื้นฐานสี่อย่าง หนึ่งเรื่องการศึกษาครับ ครับสองเรื่องเกษตรกรรมครับ สามเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีของเราครับ การอยู่กินการอะไรแบบนี้นะครับ หรือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนเรียกกัน สี่นะครับคือเรื่องสาธารณสุข นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่ได้อิงสีเสื้อไหน ผมยึดอย่างเดียวครับ คือเรื่องสถาบันเท่านั้นเอง นะครับถ้าเรื่องเรื่องตรงนี้ ผมรักสถาบันครับ นะครับผมเติบโตที่เมืองไทยได้อย่าง ดีมีคุณ อย่างดีแบบนี้ เพราะเพราะสถาบันส่วนหนึ่ง นะครับเราบรรพบุรุษของผมเนี่ยหนีร้อน หนีภัยสงครามหนีความยากจน มาพึ่งใบบุญในประเทศไทย นะครับ เพราะประเทศไทยมีสถาบัน นะครับ เราก็เห็นสถาบันมาตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ยึดถือว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาล นะครับใครจะมาบริหารประเทศ นะครับผมยึดถือสิ่งเดียวคือสถาบัน ที่ผมรักและหวงแหนเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเรามาว่าเรื่องปัจจัยสี่อย่างผมว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยผมเน้นเรื่องนี้ อันดับแรก นะครับบางคนอาจจะเน้นเรื่อง หมอบางคนอาจจะเน้นเรื่อง การคมนาคมบางคนอาจจะเน้นเรื่องการเดินทางอันนั้นแล้วแต่คุณครับแต่ผมเน้นเรื่องการศึกษามาก่อน นะครับ ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ผมไม่ได้เรียนจบ นะครับผมรู้สึกว่าประเทศไทยการศึกษาเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับ เราเน้นแต่ สร้างบุคลากรที่เก่ง แต่ไม่ ไม่ดี นะครับ ราก การศึกษาของเราเนี่ยไม่ไม่เน้นถึง เรื่องรากเหง้าความเป็นไทยของเรา นะครับเลยทำให้เด็กยุคใหม่ในยุคนี้ คุณอย่าไปบอกเขาเลยครับว่าเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้แย่ไม่อนุไม่รักชาติ ก็เพราะว่าพื้นฐานปัจจัยที่คุณส่งเสริมมา การศึกษาเนี่ยมันไม่ให้ไม่ได้ปลูกปลูกฝังให้เขารักชาติอะครับ นะครับไม่เหมือนญี่ปุ่นเหมือนคนจีน นะครับเหมือนในอีกหลายๆประเทศแม้ทั้งเกาหลี นะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยเขาปลูกฝัง เด็กของเขา ในเรื่องของการอนุรักษ์นิยมในการรักชาติ รักประวัติศาสตร์รักรากเหง้าของตัวเอง นะครับ นะครับ เหมือนเหมือนผมเคยอ่านหนังสือวิจัยเรื่องหนึ่งของ คนจีน จะด้วยเขาอิงเข้าข้างตัวเองหรืออะไรเขาแล้วแต่ผมบอกว่าประวัติศาสตร์หรือ นักวิชาการแต่ละประเทศเนี่ย ก็เข้าข้างตัวเองทั้งนั้นนะครับนะครับแต่ผมเคยอ่านแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ย น่าสนใจ นะครับเขาบอกว่าเขาทำวิจัยในเมืองจีนเนี่ย เด็กประถม ตั้งแต่ หกขวบ จนถึงสิบ สาม สิบสี่ นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ยัง มีอารมณ์คลุกรุ่น อยู่กับ ภาวะสงครามโลก คือไม่ค่อยชอบประเทศคนญี่ปุ่นหรือประเทศญี่ปุ่นมากนัก เขาบอกมีมากถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กประถมในยุคยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ ผมเลยบอกว่า โอ้โห จากจากผลงานวิจัยที่ผม ผม ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า จากตัวอย่างเคสการศึกษาเกือบทุกมณฑล นะครับ เกือบทุกมณฑลเนี่ย เขาศึกษาตัวอย่างจากเด็กประถมเนี่ย มากกว่า หลายแสนตัวอย่าง แล้วมีถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ยังคิดอยู่เรื่องแบบนี้ นะครับความโหดร้ายของสงคราม ตอนช่วงนั้นที่ประเทศจีนโดน นะครับทำให้ เขาไม่ได้เกลียดแต่เขาก็ไม่ได้ชอบ ญี่ปุ่นแบบนั้น นะครับ ผมถึงบอกว่าพวกนี้มันเป็นพื้นฐานทางประวัติศาสตร์ ที่คนจีนเนี่ยยังปลูก ยังยังให้ เด็ก ศึกษามันอยู่มันเป็นรากเหง้าครับ รากเหง้าตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับอันนี้ผมผมต้องบอกจริงๆบอกว่า พื้นฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันสำคัญสำหรับทุกประเทศ แม้กระทั่งญี่ปุ่นก็ศึกษารากเหง้าของตัวเองประวัติศาสตร์ของตัวเองเกาหลีก็ศึกษารากเหง้าของตัวเอง ทุกประเทศเด็กแต่ละประเทศถึงมี มีความรักชาติ รักในประวัติศาสตร์ของตนรักในรากเหง้า นะครับ ประเทศเหล่านี้ไม่แม้กระทั่งอเมริกาหรือยุโรปก็มีนะครับมีการศึกษาประวัติศาสตร์ของตัวเองชนชาติตัวเอง แล้วก็การศึกษาพวกนี้เขาไม่ได้ปิดปั้นปิดกั้นความคิดของเด็กว่าเด็กแต่ละคนเห็นยังไง นะครับไม่ใช่อนุรักษ์นิยมจ๋าจนแบบ วิจารณ์ไม่ได้ นะครับ เด็กบางคน ก็วิจารณ์รากเหง้าของตัวเองประวัติศาสตร์ของตัวเองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกบอกว่านี่คือปัจจัย การศึกษาเนี่ย ถ้าจะคุณจะพัฒนาแต่คนเก่งแต่ปราศจากรากเหง้าประวัติศาสตร์ของตัวเอง นะครับมันทำให้ เด็กพวกนี้ปลูกฝังในเรื่องของตัวเองต้องเก่งครับเด่น นะครับ นะครับไม่ได้ปลูกฝังในเรื่องของความรักชาติหรือความดี ศีลธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาต้องปรับปรุงครับ นะครับเราต้อง เราอยากได้คนเก่งแต่เราก็อยากได้คนดีด้วยคนที่มีศีลธรรม นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรจะควบคู่กันไปไม่เน้นด้านใดด้านหนึ่ง นะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม นะครับ สองคือเกษตรกรรม ผมบอกว่าพื้นฐานบ้านเราอ่ะเป็นเกษตรกรรมนะครับ เราจะใช้ นะครับจะ มีทั้งอุตสาหกรรมเราก็เด่นนะเราทั้งอุตสาหกรรมโลจิสติกอุตสาหกรรมการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับก็โอเคครับ แต่เรา เคยได้ชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม นะครับตอนนี้เราในอาเซียนเนี่ย ผมถือว่าเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของใน ของประเทศในแถบนี้ ด้วยพื้นที่ของเรา ทั้งประเทศเนี่ย สามารถปลูกอะไรก็ได้ นะครับปลูกทุกอย่างเราปลูกได้ เรามีสินค้าที่ เกษตรกรรมที่บริโภคได้ในบ้าน นะครับแต่ไม่อายใครและสามารถส่งออกได้ ผมถึงบอกว่า ถ้ารัฐสนับสนุน นะครับเรื่องพวกนี้ นะครับไม่ว่าจะ ส่งเกษตรกรรมออกนะครับส่งออกนะครับซึ่งเราก็มีอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่สนับสนุนไม่ไม่ได้สนับสนุนเต็มร้อย ไม่ได้หาวิธีที่จะ ทำให้มันดีขึ้น นะครับ มันก็อยู่แบบเนี้ย นะครับส่งออกข้าวแต่กลายเป็นว่า จากเราเบอร์หนึ่ง อยู่ๆก็กลายเป็นเบอร์สองเบอร์สาม พัฒนา เกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเราต้อง พัฒนามันด้วยครับ นะครับ ทำยังไงเพื่อให้มันส่งออกได้มากขึ้น ทำยังไงเพื่อปรับปรุงผลผลิตให้มันมากขึ้น ทำยังไงเพื่อให้ได้คุณภาพของข้าวที่มันดีขึ้น รวมถึงเกษตรกรรมตัวอื่นแม้กระทั่งการประมง นะครับ นะครับ สาม เรื่องวัฒนธรรมประเพณีหรือที่คนบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับ ประเทศอื่นเขาก็ทำกันนะครับไม่ใช่ไม่ทำ นะครับ เออคุณดูอย่าง จีนอย่างญี่ปุ่น นะครับญี่ปุ่นเนี่ยการจะออกผลิตภัณฑ์บ้านเขาแต่ละตัวเนี่ย เขาจะไม่ส่งส่งให้ประเทศอื่นวิจงวิจัยแม้กระทั่งประเทศตัวเองวิจัยทุกอย่าง ดูอย่างชาเขียวญี่ปุ่นนี่ครับมันกลายเป็นวัฒนธรรมที่บ้านเขาบริโภคชาเขียว ครับแต่ตอนนี้วัฒนธรรมเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วโลก คนรู้เหมือนกันครับว่าชาเขียวที่ดีที่สุดคือญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วในจีนก็มีผลิตครับเกาหลีก็มีผลิตชาเขียวนะครับ นะครับแม้ประเทศไทยเองก็มีผลิตชาเขียวครับ นะครับในหลายๆประเทศมีผลิตชาเขียว แต่ทุกคนเวลาซื้อชาเขียวเนี่ยคิดถึงญี่ปุ่น อ่า เหมือนกันครับเหมือนเหมือนจีนเหมือนอะไรแบบเนี้ย นะครับเหมือนเกาหลีแบบเนี้ยโสม บ้านเขาส่งทั้งวิจัยทั้งพัฒนาทั้งปรับปรุง คนคิดเสมอครับเวลาจะซื้อโสมก็ต้องโสมเกาหลี เหมือนคนจีนนะครับคนจีนเขาก็พัฒนาผมพวกนี้ผมถือว่าเป็นวิถีชีวิต การอยู่การกินของเขา เกาหลีเนี่ยเน้นย้ำพวกนี้มา ผมเห็นหลายสิบปีแล้ว ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี ที่พยายามจะผลักดันวัฒนธรรมของตัวเองออกสู่ตลาดโลก ไม่ว่าจะด้านการดนตรี นะครับ ภาพยนตร์ ละครซีรีส์ การกินอยู่ นะครับ หรือการท่องเที่ยว นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งการแต่งกาย นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับประเทศไทยเราสามารถเน้นพวกนี้ได้ครับไม่ว่าจะการแต่งกายอย่างที่เราบอกนะครับนะครับ ผ้าเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าเขา นะครับดีดีดีเป็นอันดับโลก ลวดลายเอ่ยก็สวยงามอ่อนช้อย นะครับแฝงไปด้วยพลัง การกินเราก็ไม่ด้อยครับอาหารการกินบ้านเราก็ ถือเป็นอันดับต้นๆของโลกที่ทุกคนมาเยือน ต้องมากินต้มยำมากินผัดไทยมากินผัดกะเพรา นะครับ นะครับแม้กระทั่งเรื่องด้านเรื่อง entertainment ต่างๆนะครับที่เรามีเด็กเก่งๆเยอะแยะที่เรากระจายออกไป นะครับเหมือนทุกคนเห็นในยุคปัจจุบัน นะครับ เหมือนน้องลิซ่า เหมือนน้องซันนี่ที่ไปเมืองจีนเนเน่แบบนี้นะครับที่อยู่ในจีน นะครับเหมือน น้องพริตา น้องอะไรที่อยู่เบบี้มอนสเตอร์ที่เป็นคนไทย นะครับ แบมแบมแบบนี้นะครับเราก็มีเด็กเก่งๆเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำซอฟต์พาวเวอร์ผมเห็นว่า น่าสนใจเป็นเรื่องที่ดีที่สามารถจะ สื่อ ให้สังคมโลกได้เห็น ว่าเรามีดีอะไร นะครับ นะครับแต่เพียงแต่ว่าคนไทยมีคนเก่งๆเยอะครับ นะครับ รัฐบาลเนี่ยผม ว่าน่าจะผลักดันตรงนี้ได้เยอะนะครับอย่า อย่าคิดว่าตัวเองเก่งไปหมดครับ นะครับ นะครับบางครั้งเราต้องเอาซอร์ส เอาซอร์สคือหาจากคนไทยกันเองนี่แหละครับ นะครับ คือคนไทยเก่งเยอะมากครับไม่ว่าจะด้านแฟชั่นดีไซเนอร์ นะครับการออกแบบ นะครับ entertainment การผลิตหนังผลิตละคร ด้านเพลง นะครับด้านวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่เราพยายามที่จะทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่ตลอดเวลา นะครับแม้กระทั่งการท่องเที่ยวการกีฬา นะครับเรา เรามีเด็กเก่งๆที่โด่งดังอยู่ในโลกนี้เยอะแยะไปหมดเลย กีฬาเราก็เห็นเยอะแยะบางคนนี่ไปถึงลีกระดับโลก อย่างคุณเจชนาธิป นะครับวอลเลย์บอลก็เราก็ยังมีเยอะนะครับสาววอลเลย์บอลเราหลายคนไปอยู่แม้กระทั่งลีกอเมริกาลีกเกาหลี นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราเรามีเยอะแยะครับดีไซเนอร์เราก็ไม่แพ้ใครในโลก นะครับแม้กระทั่ง องค์หญิงของเรา นะครับก็เป็นหนึ่งในดีไซเนอร์ระดับโลก นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่ ควรจะผลักดันและน่าสนใจ นะสี่เรื่องสาธารณสุข นะครับ ผมอยากให้สาธารณสุขจริงจังในเรื่องการ ปราบปราม บุคคลที่แอบอ้าง ด้านนี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น หมอชาวบ้านหรืออะไรทุกอย่าง นะครับ พวก ต่างๆที่รักษานู่นรักษานี่ผมอยากให้ นะครับทุกคนเนี่ยถ้าคุณรักษาได้นะครับเป็นหมอชาวบ้านจริงๆก็มาขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ อย่าอย่ามั่วซั่วเอาความเชื่อของชาวบ้านเป็นหลัก นะครับ การสาธารณสุขหรือหมอการรักษาบ้านเราเก่งอยู่แล้วครับเราเด่นทุกด้านเลย นะครับ นะครับลูกค้าผมเนี่ยไม่ว่าจะศรีลังกาบังกลาเทศอินเดียหลายเจ้า นะครับแม้กระทั่งตะวันออกกลาง นะครับเวลามาหาหมอไม่ว่าจะเป็นหัวใจหมอมะเร็งหมออะไรพวกนี้มาบ้านเราทั้งนั้นครับมาหาในบ้านเราทั้งนั้น หมอผิวหนัง แม้กระทั่งความสวยความงามเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเกาหลีนะครับแม้กระทั่งศัลยกรรมโรคผิวหนังต่างๆเราไม่ได้ด้อยกว่าเกาหลีครับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นหมอบ้านเราเก่งๆเยอะครับ การ สาธารณสุขบ้านเราเนี่ยถือเป็นเบอร์ต้นๆของโลกได้สบายๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่ารัฐไม่ควรจะทิ้งเรื่องนี้ ผลักดันครับ พัฒนาวิจัย นะครับ นะครับ นะครับให้ให้มันพัฒนาไปได้เรื่อยๆและยั่งยืน นะครับสี่เรื่องนี้ผมถือว่าถ้า มันแข็งแกร่ง อย่างยั่งยืนนะครับ ปะ ทุก ไม่ว่าชุดไหนรัฐบาลชุดไหนจะเข้ามาทำเนี่ย นะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานพวกนี้แข็งแกร่งเนี่ย ผมว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโต มันจะโตเอง มันจะโตโดยธรรมชาติ โดยโดยโดยกลไกของมัน นะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องพวกการเมืองเยอะเพราะว่า ทุกคนมีสิทธิส่วนบุคคลในความคิดของตัวเอง นะครับเราผมเป็นคนหนึ่งที่เคารพสิทธิทุกคน นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ นี่คือความคิดเห็นของผม นะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น นะครับขอบคุณนะครับนะครับแล้วถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลง หาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับ นะครับเรา กำลังขยายลายผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอีก เกือบสิบลาย สิบ สิบ item นะครับสิบรายการ นะครับ นะครับแล้วก็ หาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับอย่าลืมนะครับเฮยหลงเราเน้นย้ำว่าสะอาดและปลอดภัย สองคุณภาพของสินค้า นะครับสาม packaging ที่คุณไม่อายใคร นะครับ นะครับขอบคุณนะครับ